บางครั้ง ความเงียบของโลกก็ดังพอจะทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเอง ในขณะที่คุณพยายาม จะทำให้ใครสักคนเห็นค่า กลับลืมมองเข้ามาข้างใน ว่าคุณเห็นค่าของตัวเองแค่ไหน เราถูกสอนให้เป็นคนดี แต่ไม่เคยมีใครบอกให้เรา เห็นความดีในตัวเองก่อน บางคนยอมเปลี่ยนตัวเอง เพียงเพื่อแลกกับรอยยิ้มของคนอื่น แต่ลืมไปว่า รอยยิ้มที่จริงแท้ ไม่ควรมาจากการฝืนใจ คุณอาจเหนื่อย เพราะพยายามเป็นคนที่เขาต้องการ ทั้งที่คุณก็มีเสน่ห์ในแบบที่คุณเป็น หลายครั้งที่คุณเสียใจ เมื่อคนบางคนมองข้ามคุณ แต่คุณเคยสังเกตไหม ว่าคุณเองก็มองข้ามหัวใจตัวเองมานาน การเห็นค่าในตัวเอง ไม่ใช่การหลงตัวเอง แต่คือการยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างความถ่อมตัว และความมั่นใจ ถ้าคุณยังไม่เคยนิ่งพอ ที่จะฟังหัวใจตัวเอง คุณจะไม่มีวันรู้เลย ว่าคุณต้องการอะไร คุณจะวิ่งไปเรื่อย ไล่หาคำชมจากคนอื่น จนลืมว่าตัวคุณเอง ก็มีสิทธิ์พูดกับตัวเองว่าเก่งมาก อย่ารอให้ใครมายืนยัน ว่าคุณมีค่า เพราะวันไหนที่เขาไม่พูด คุณจะเริ่มสงสัยในตัวเองอีก ลองถามตัวเองตอนเงียบที่สุด คุณเห็นตัวเองเป็นใคร คุณเห็นอะไรในแววตาเวลาส่องกระจก ถ้ายังเห็นแค่รอยแผล แปลว่าคุณยังไม่ยอมให้อภัยตัวเอง คุณอาจเคยผิด แต่ความผิดไม่ได้ทำให้คุณไร้ค่า มันเพียงสอนว่า คุณกำลังเติบโตจากจุดที่เคยล้ม อย่ามองตัวเองจากสายตาคนอื่น เพราะสายตานั้นเปลี่ยนไปตามอารมณ์ แต่ถ้าคุณเห็นตัวเองอย่างชัดเจน ต่อให้โลกทั้งใบปฏิเสธคุณ คุณก็จะยังอยู่กับตัวเองอย่างมั่นคง คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ คุณแค่ต้องเป็นของแท้ และนั่นเพียงพอแล้ว ไม่มีใครในโลก มีคุณค่าพอจะนิยามคุณได้ทั้งหมด แม้แต่คนที่ใกล้ชิดคุณที่สุด ก็ยังรู้จักคุณเพียงแค่บางส่วน เพราะตัวตนของคุณ คือผลรวมของเรื่องราว ที่คุณไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ในทุกครั้งที่คุณพยายามอธิบายตัวเอง คุณกำลังลดทอนความซับซ้อนในหัวใจ ให้เหลือแค่คำพูดไม่กี่คำที่อาจไม่มีวันเข้าใจได้หมด จงอย่าเสียเวลา พยายามให้ใครทุกคนเข้าใจคุณ เพราะความเข้าใจไม่ใช่เครื่องมือวัดคุณค่า บางคนจะรักคุณ แม้เขาไม่เข้าใจคุณทั้งหมด บางคนจะเข้าใจคุณทุกอย่าง แต่ไม่เคยรักคุณเลย คุณไม่ต้องให้ใครยอมรับคุณ ถ้าคุณยังไม่ยอมรับตัวเอง การยอมรับตัวเอง คือการเดินเข้าไปหาความไม่สมบูรณ์ แล้วบอกกับมันว่า ฉันอยู่กับเธอได้นะ คุณไม่ได้แปลก คุณแค่ซื่อตรงกับความรู้สึก ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะกล้าทำ หลายคนเลือกเป็นสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง เพียงเพื่อจะได้รับคำชม แต่การเป็นตัวเอง แม้จะไร้เสียงปรบมือ กลับให้ความสงบที่ลึกซึ้งกว่า บางคนหันหลังให้คุณ เพราะเขาไม่เข้าใจคุณ แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ และไม่ใช่เหตุผลที่คุณต้องเปลี่ยนตัวเอง คุณไม่ใช่กระจกที่ต้องสะท้อนสิ่งที่เขาอยากเห็น คุณคือภาพต้นฉบับที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ หากคุณยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ยังมองเห็นแสงในตัวเอง แปลว่าคุณเข้าใจคุณแล้วจริงๆ คนที่ยังมองไม่เห็นค่าตัวเอง มักจะไขว่คว้าการยอมรับจากทุกทางที่พอจะหาได้ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่เคยเติมเต็มได้จริง เพราะลึกลงไป คุณยังไม่แน่ใจ ว่าคุณมีค่าจริงหรือเปล่า คุณอาจทำทุกอย่าง เพื่อให้คนรอบข้างพอใจ แต่กลับลืมถามใจตัวเอง ว่าคุณยังรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอยู่ไหม ทุกคำขอโทษที่คุณพูด ทั้งที่คุณไม่ได้ผิด ทุกการยอมให้ ทั้งที่คุณไม่อยากยอม มันค่อยๆทำให้ตัวตนของคุณ ค่อยๆหายไปทีละนิด การเห็นค่าตัวเอง ไม่ใช่การปิดใจไม่ฟังใคร แต่คือการกล้ายืนอยู่กับสิ่งที่คุณเชื่อ โดยไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต เพราะคุณไม่ใช่บททดสอบของใคร ที่เขาจะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน บางครั้งความเจ็บไม่ได้มาจากการถูกปฏิเสธ แต่มาจากความหวังที่คุณฝากไว้ในมือคนอื่น มากกว่าที่คุณฝากไว้ในใจตัวเอง คุณควรเป็นคนแรกที่ยกมือขึ้นยืนยันว่า ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน ไม่ใช่เพราะคุณดีกว่าคนอื่น แต่เพราะคุณมีสิทธิ์เป็นคุณ โดยไม่ต้องมีใครเห็นด้วย ไม่มีใครรู้จักคุณดีไปกว่าคุณ ไม่มีใครรู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง ไม่มีใครรู้ว่าคุณเคยร้องไห้ ในวันที่ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย อย่ารอให้ใครยื่นคำว่าพอแล้วให้คุณ คุณต้องเป็นคนบอกตัวเองก่อน ว่าคุณพอในแบบที่คุณเป็น หลายคนเดินผ่านชีวิต โดยไม่มีวันรู้เลยว่า หัวใจตัวเองต้องการอะไร เพราะมัวแต่จดจ่อกับความคาดหวังของคนรอบข้าง เหมือนกำลังสวมเสื้อผ้าของคนอื่น แล้วหลอกตัวเองว่ามันพอดีกับเรา คุณเคยหยุดถามไหม ว่าความฝันที่คุณตามหา เป็นของคุณจริงๆ หรือเป็นเพียงภาพที่สังคมวาดไว้ คุณอาจประสบความสำเร็จในสายตาคนทั้งโลก แต่ถ้าคุณยังไม่รู้สึกภูมิใจ เมื่ออยู่ลำพัง ความสำเร็จนั้นก็ไร้ความหมาย เพราะคุณไม่ได้เกิดมา เพื่อให้ใครชื่นชม คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ การรักตัวเอง ไม่ใช่แค่การปลอบใจ แต่มันคือการเคารพหัวใจตัวเอง ในทุกการตัดสินใจ คุณไม่ต้องวิ่งให้เร็วเท่าคนอื่น คุณแค่ต้องเดินตรงไป ในทางที่คุณเลือกเอง บางคนอาจหัวเราะ บางคนอาจมองว่าคุณแปลก แต่นั่นก็ไม่สำคัญ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังเดินไปไหน อย่าปล่อยให้คำพูดของใคร กลายเป็นกระจกที่บิดเบือนตัวตนของคุณ เพราะในวันที่โลกเงียบลง ในวันที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เสียงสุดท้ายที่คุณจะได้ยิน คือเสียงของตัวเอง ถ้ามันอ่อนแอ ก็เพราะคุณไม่เคยฟังมันเลย แต่ถ้ามันหนักแน่น ก็เพราะคุณเริ่มเรียนรู้ ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทุกครั้งที่คุณหลับตา คุณไม่กลัวความมืด แต่คุณกลัวความว่างเปล่าที่อยู่ข้างใน ความว่างนั้น ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่เพราะคุณฝากค่าของตัวเอง ไว้ในมือคนอื่นมากเกินไป คุณให้พวกเขาตัดสิน ว่าเมื่อไหร่คุณจะดีพอ คุณจะคู่ควร คุณจะสมควรได้รับความรัก แต่ความรักที่แท้ไม่ควรถูกมอบให้ เพียงเพราะคุณผ่านเกณฑ์ของใคร คุณไม่ต้องเก่งกว่านี้ ไม่ต้องสวยกว่านี้ ไม่ต้องเงียบกว่านี้ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คุณสามารถอ่อนแอได้ ในแบบที่ไม่ต้องขอโทษใคร เพราะการอ่อนแอ คือหลักฐานว่าคุณยังเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ยังมีหัวใจ ที่ยังรู้สึก ที่ยังหายใจอยู่เพื่อบางสิ่ง บางสิ่งนั้นอาจไม่ใช่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ แต่อาจเป็นแค่เช้าวันหนึ่ง ที่คุณตื่นมาแล้วไม่รู้สึกเกลียดตัวเองอีก คุณไม่ต้องมีทุกอย่างในมือ คุณแค่ต้องแน่ใจ ว่าคุณไม่ทำตัวเองหล่นหาย ระหว่างทางที่คุณวิ่งตามใครบางคน การหันกลับมา กอดตัวเองในวันที่ไม่มีใครให้กอด คือชัยชนะที่ไม่มีใครเห็น แต่คุณจะรู้สึกได้ รู้สึกว่าแม้ทั้งโลกจะหมุนเร็วเพียงใด คุณก็ยังยืนมั่น อยู่กับความจริงในใจตัวเอง คุณไม่ต้องดังกว่านี้ ไม่ต้องเป็นที่รักของคนทั้งโลก เพราะบางที ความเงียบที่คุณมี อาจกำลังรักษาหัวใจของใครไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัว โลกไม่ต้องได้ยินเสียงคุณเสมอไป แต่คุณต้องได้ยินเสียงของตัวเอง ในทุกครั้งที่มันพยายามพูดว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ หลายคนตามหาคำตอบจากภายนอก แต่ลืมไปว่าคำตอบบางอย่าง ต้องฟังด้วยความเงียบจากข้างใน เมื่อคุณยอมรับทุกแผล ยอมรับทุกความผิดพลาด คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความสมบูรณ์แบบไม่เคยมีอยู่จริง มีแต่ความจริง ที่เรากล้าจะอยู่กับมัน โดยไม่ต้องแต่งแต้มให้สวยงาม อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณดีพอ เพราะวันนั้นอาจไม่มาถึง และถึงมาถึง มันก็อาจสายไป หากคุณไม่เชื่อในตัวเองตั้งแต่วันนี้ คุณไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือ เท่ากับความรู้สึกว่า คุณไม่ต้องฝืนยิ้มให้ใคร เพื่อให้เขารักคุณ ความรักที่แท้จริง ไม่ต้องแลก ไม่ต้องประนีประนอม ไม่ต้องทำตัวให้พอดีในสายตาใคร มันเกิดขึ้น เมื่อคุณรักตัวเอง พอที่จะไม่ยอมลดคุณค่าตัวเอง เพื่อให้ใครมองเห็น และเมื่อคุณหยุดพยายามให้ใครยอมรับ คุณจะเริ่มเห็นคนบางคน ที่เดินเข้ามา เพราะเขาเห็นคุณจริงๆ คุณเคยลองเงียบ แล้วฟังความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ตัดสินไหม มันอาจสั่นไหว มันอาจเปราะบาง แต่นั่นแหละคือความจริง ที่คุณหลบหน้ามานาน ไม่ใช่เพราะคุณไม่กล้าเผชิญ แต่เพราะคุณถูกสอนให้เข้มแข็ง จนลืมวิธีจะอ่อนโยนกับตัวเอง คุณกล้าปลอบใจคนอื่น ในวันที่เขาล้ม แต่คุณกลับไม่มีคำไหน ที่จะใช้กับตัวเอง คุณควรเป็นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับใจของตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนจะรักคุณ ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ แต่คุณต้องไม่เป็นอีกคน ที่ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดในหัว คุณไม่ผิดที่รู้สึกไม่พอ ไม่ผิดที่ร้องไห้ ไม่ผิดที่อยากหยุดพัก เพราะชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน และคุณไม่ใช่คู่แข่งของใคร ทุกคนมีจังหวะของตัวเอง บางคนไปเร็ว บางคนไปช้า แต่ถ้าคุณยังไม่หยุดเดิน นั่นก็คือการก้าวไปข้างหน้า อย่าตีค่าความสำเร็จจากสายตาคนอื่น อย่าชั่งน้ำหนักหัวใจ จากเสียงที่อยู่นอกตัว เพราะความสุขจริงๆ ไม่ได้เกิดขึ้นตอนคุณถูกชื่นชม แต่มันเกิดขึ้น ตอนที่คุณมองตัวเอง แล้วยิ้มให้ได้อย่างไม่รู้สึกฝืน คนที่รักตัวเองเป็น ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างพร้อม แต่คือคนที่ยอมรับ แม้กระทั่งส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ คุณไม่ต้องรอวันหนึ่ง ที่ชีวิตจะเรียบร้อยหมดทุกอย่าง จึงค่อยเริ่มภูมิใจในตัวเอง เพราะความภูมิใจไม่ได้รอให้คุณประสบความสำเร็จ แต่มันเริ่มต้น ตั้งแต่วันที่คุณไม่หนีหัวใจตัวเองอีก คุณอาจเคยล้ม คุณอาจเคยผิด คุณอาจเคยพลาด แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ลบล้างคุณค่าในตัวคุณเลย มันกลับหล่อหลอม ให้คุณเข้าใจชีวิตลึกยิ่งกว่าเดิม ในวันที่ทุกอย่างดูเงียบ ในวันที่ไม่มีใครถามไถ่ ในวันที่คุณรู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน ลองมองเข้าไปในดวงตาของตัวเอง ถามมันเบาๆ ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ไหม ถ้าคำตอบคืออยู่ จงดีใจกับตัวเองให้มาก เพราะแค่นั้น คุณก็ชนะใจตัวเองไปอีกขั้น อย่าปล่อยให้ใครคนใด หรือคำพูดคำเดียว มาทำลายภาพทั้งหมดของคุณ ไม่มีใครมีสิทธิ์กำหนดคุณค่าของคุณ นอกจากตัวคุณเอง และถ้าคุณยังมองไม่เห็นมันในวันนี้ ก็ไม่เป็นไร แค่อย่าหยุดมองหา เพราะมันอยู่ตรงนั้นเสมอ รอให้คุณหยุดวิ่ง แล้วหันกลับมาเห็นมันชัดๆอีกครั้ง คนที่กล้ารักตัวเอง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยถูกปฏิเสธ แต่คือคนที่เคยโดนทิ้ง แล้วยังเลือกจะไม่ทอดทิ้งตัวเอง คุณอาจเคยยืนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครสนใจ คุณอาจเคยพูด แล้วไม่มีใครฟัง คุณอาจเคยแสดงความรู้สึก แล้วถูกมองว่าอ่อนแอ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีคุณค่า มันแค่หมายความว่า คุณยังไม่เจอที่ที่คุณไม่ต้องอธิบายความเป็นตัวเอง บางครั้งชีวิตไม่ได้ขาดอะไร นอกจากพื้นที่ที่ปลอดภัยพอ ให้คุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็น และถ้าคุณยังหาไม่เจอ คุณก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเอง ไม่ใช่เพื่อให้ใครมาอยู่ แต่เพื่อให้คุณได้อยู่อย่างสงบในหัวใจตัวเอง เมื่อคุณเริ่มเห็นความงดงาม แม้ในวันที่คุณอ่อนล้า คุณจะรู้ว่า คุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างดี เพื่อจะเริ่มรักตัวเอง บางความรักไม่ได้ต้องการเหตุผล มันแค่ต้องการความกล้า ที่จะบอกตัวเองว่า ฉันพอแล้วสำหรับวันนี้ ไม่ใช่เพราะคุณหมดพลัง แต่เพราะคุณเริ่มเข้าใจ ว่าแรงที่สุดของชีวิต ไม่ใช่การเดินต่อ แต่คือการหยุดแล้วโอบกอดตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด บางทีคุณอาจไม่ต้องรีบเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ใครยอมรับ แต่อาจต้องเปลี่ยนความคิดที่เคยบอกกับตัวเองว่า ฉันยังไม่ดีพอ ความคิดนั้น เหมือนเงาที่ตามคุณมาตลอด มันกระซิบเบาๆ ในวันที่คุณล้ม ในวันที่คุณผิดหวัง ในวันที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่คุณต้องกล้าถามกลับว่าไม่ดีพอสำหรับใคร เพราะถ้ามันเป็นคำตอบจากคนอื่น มันไม่ควรกลายเป็นเสียงในหัวคุณ คุณอาจถูกมองข้าม คุณอาจไม่ได้รับโอกาสที่ควรจะได้ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า มันแค่แปลว่า โลกภายนอกยังไม่พร้อมจะเข้าใจ และคุณไม่ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครดู จงใช้มันเพื่อเข้าใจตัวเอง เพื่อฟังเสียงหัวใจ ที่พูดสิ่งเดิมซ้ำๆ แม้ในวันที่ไม่มีใครได้ยิน ฉันยังมีอยู่ ฉันยังมีค่า ฉันยังเดินต่อไปได้ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อเข้าใจตัวเองในทุกเวอร์ชั่น ทั้งวันที่มั่นใจ และวันที่อ่อนแอ และเมื่อคุณมองย้อนกลับไป ในวันที่คุณยืนอยู่ตรงจุดที่ไม่มีใครให้กำลังใจ คุณจะรู้ว่า คุณคือเหตุผลเดียว ที่คุณยังอยู่ได้ถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะใครรักคุณ แต่เพราะคุณไม่เลิกยืนหยัดเพื่อตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เพื่อให้ถึงจุดหมายก่อนใคร เพราะบางครั้ง สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในระหว่างทาง ที่คุณเรียนรู้จะไม่ทอดทิ้งตัวเอง คุณอาจยังไม่เข้าใจทั้งหมดในตอนนี้ แต่คุณกำลังเปลี่ยน ทีละน้อย แม้จะไม่ชัดเจน แต่นั่นคือการเติบโตที่แท้จริง เพราะการเติบโตไม่ใช่เรื่องของเสียงดัง แต่คือเรื่องของความเงียบที่คุณเริ่มเข้าใจหัวใจตัวเอง คุณเริ่มรู้ว่าอะไรควรเก็บไว้ อะไรควรปล่อยผ่าน ใครควรรักษา และใครควรปล่อยให้เดินออกไป เมื่อก่อนคุณอาจยื้อ คุณอาจขอ คุณอาจร้องไห้เพื่อจะได้รักตอบกลับ แต่วันนี้ คุณเริ่มเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะคุณรู้ว่าตัวคุณ ไม่ควรถูกซื้อด้วยคำขอร้อง คุณเริ่มเลือกอยู่กับคน ที่เห็นค่าคุณ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร คุณเริ่มรักตัวเอง โดยไม่ต้องรอเหตุผลจากใคร และนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ เพราะเมื่อคุณรักตัวเองเป็น แม้ทั้งโลกจะเงียบ คุณก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลย ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุด ไม่ใช่ระหว่างคุณกับใครคนหนึ่ง แต่คือระหว่างคุณกับตัวเอง ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ไม่ว่าจะรักใคร ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน คุณก็จะรู้สึกหลงทางอยู่เสมอ คุณอาจเคยยอมเปลี่ยน เพื่อให้เขาอยู่ คุณอาจเคยเงียบ เพื่อให้เขาพอใจ แต่วันหนึ่งคุณจะเริ่มถาม ว่าความสุขของคุณหายไปตอนไหน คำตอบไม่ได้อยู่ในคำพูดของเขา แต่อยู่ในจังหวะที่คุณเริ่มหันหลังให้ตัวเอง เพื่อเดินไปหาใครอีกคน ไม่มีใครคู่ควรกับความรัก ถ้ารักนั้นต้องแลกมาด้วยการหักหลังหัวใจตัวเอง เพราะรักแท้จริง ไม่ควรทำให้คุณสูญเสียตัวตน มันควรเป็นรักที่ยังทำให้คุณเป็นคุณ ในแบบที่คุณสบายใจที่สุด และหากคุณยังไม่เจอรักแบบนั้น อย่าฝืนหัวใจให้ยอมรับเศษเสี้ยวความรู้สึกที่ไม่เคยเต็มร้อยตั้งแต่แรก คุณมีค่าเกินกว่าจะเป็นตัวเลือก คุณมีค่ามากพอ ที่จะไม่ต้องทนกับสิ่งที่ฝืน จงอยู่กับใครก็ได้ ที่ทำให้คุณไม่ต้องแกล้งมีความสุข ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องอธิบายความเป็นคุณทุกวัน และหากยังไม่มีใคร ที่มองเห็นคุณจริงๆ คุณก็ยังมีตัวเอง ซึ่งคือคนคนเดียวในโลก ที่ไม่ควรหลุดมือไป คุณไม่ต้องแข่งกับใคร เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีค่า เพราะคุณค่าที่แท้ ไม่วัดจากจำนวนคนที่ชื่นชม แต่วัดจากความแน่นแน่ ที่คุณมีต่อหัวใจตัวเอง บางคนอาจเดินเร็ว บางคนอาจประสบความสำเร็จไว แต่ถ้าคุณมัวแต่มองพวกเขา คุณจะลืมไปว่า คุณก็เดินมาไกลมากแล้วเช่นกัน อย่าปล่อยให้แสงของคนอื่น บดบังแสงเล็กๆในตัวคุณ เพราะแสงนั้น แม้จะไม่เจิดจ้า แต่มันก็สว่างพอ ที่จะพาคุณเดินผ่านความมืดมาได้หลายครั้ง คุณเคยล้ม คุณเคยร้องไห้ คุณเคยโดดเดี่ยว แต่คุณไม่เคยหายไป คุณยังอยู่ตรงนี้ และนั่นคือสิ่งที่ควรภาคภูมิใจ คุณไม่ได้ต้องการความสำเร็จ เพื่อให้ใครยอมรับ คุณแค่ต้องการความสงบที่มาจากการเป็นตัวเองโดยไม่ฝืน ถ้าวันนี้คุณยังไม่ถึงเป้าหมาย ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่คุณยังไม่หยุดเดิน ยังไม่หยุดเชื่อในคุณค่าของตัวเอง และยังไม่ยอมให้เสียงของคนอื่น กลบเสียงหัวใจคุณไปหมด เพราะในท้ายที่สุด ชีวิตไม่ใช่เวทีให้แข่งขัน แต่มันคือที่แห่งหนึ่ง ที่คุณควรได้เป็นตัวเอง โดยไม่ต้องขอโทษใคร คุณไม่จำเป็นต้องมีคำตอบสำหรับทุกอย่าง บางคำถามในชีวิต มีไว้เพื่อให้คุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่รู้ และนั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของความกล้า ที่ยอมรับว่าคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์ที่มีความสับสน มีความกลัว มีความผิดพลาด และยังมีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ในทุกวัน เพราะคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ คุณแค่ต้องซื่อตรงกับตัวเอง พอที่จะบอกว่า วันนี้ฉันยังไม่โอเค โดยไม่รู้สึกผิด ไม่มีใครบังคับให้คุณเข้มแข็งตลอดเวลา คุณสามารถล้ม สามารถอ่อนแรง สามารถร้องไห้ โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองว่าแปลก เพราะในโลกที่รีบเร่ง คนที่ยอมช้าลง เพื่อฟังเสียงหัวใจ คือคนที่เข้าใจชีวิตลึกที่สุด คุณไม่ได้อ่อนแอ ที่ยังรู้สึก คุณไม่ได้ล้มเหลว ที่ยังไม่มีคำตอบ คุณแค่ซื่อตรงพอ ที่จะยอมรับช่วงเวลาที่เปราะบาง และช่วงเวลาเหล่านั้น ไม่ได้พรากคุณค่าไปจากคุณ แต่มันกลับยืนยันว่า คุณยังรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป บางวันคุณอาจไม่ทำอะไรได้เลย นอกจากแค่นั่งอยู่เงียบๆ หายใจลึกๆ และพยักหน้าให้กับตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องสำเร็จ ไม่ต้องมีคำตอบ แค่ไม่ทอดทิ้งตัวเอง ในวันที่ทุกอย่างดูว่างเปล่า คุณไม่ต้องมีแรงเสมอไป เพราะแม้แต่ท้องฟ้า ยังมีวันที่ไม่มีแสง คุณแค่ต้องอยู่ตรงนี้ กับหัวใจที่ยังเต้น กับลมหายใจที่ยังเคลื่อนไหว กับตัวคุณเองที่ยังไม่หยุดหวัง บางคนอาจไม่เห็นคุณ บางคนอาจเดินจากไป แต่คนที่คุณต้องไม่จาก คือตัวคุณเอง ในวันที่คุณไม่รู้ว่าต้องทำอะไร แค่บอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ฝืนใจอีกต่อไป แค่นั้นก็พอสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง ก่อนจะเริ่มรักตัวเอง คุณแค่ต้องยอมรับว่า แม้ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่คุณก็ยังเลือกจะไม่ทิ้งหัวใจดวงนี้ หัวใจที่ผ่านอะไรมามาก หัวใจที่ยังสู้ หัวใจที่ยังอยากมีความหมาย ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ซื่อตรงกับความรู้สึก และกล้าที่จะไม่หลบตาตัวเอง คุณอาจเคยพยายาม เป็นในแบบที่ใครคนหนึ่งต้องการ จนลืมถามตัวเองว่า แบบไหนกันแน่ที่คุณอยากเป็น คุณอาจเคยยิ้ม ในวันที่ข้างในแทบจะพัง เพียงเพราะไม่อยากให้ใครผิดหวัง แต่ถึงจะไม่มีใครรู้ คุณเองกลับรู้ดีที่สุด ว่าความเหนื่อยล้าแบบไหน ที่ไม่มีคำพูดใดบรรยายได้เลย คุณไม่ต้องเข้มแข็งทุกวัน คุณแค่ต้องซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเอง และรู้ว่าแม้วันนี้คุณจะอ่อนแอ มันก็ไม่ได้ลดค่าความเป็นมนุษย์ของคุณลงเลย คุณมีสิทธิ์จะไม่ตอบแชท คุณมีสิทธิ์จะหายไปสักพัก คุณมีสิทธิ์จะอยู่เงียบๆ เพื่อฟังเสียงตัวเองอีกครั้ง ไม่ต้องรีบร้อนที่จะกลับมาสดใส ไม่ต้องฝืนใจให้เดินต่อทันที การพักก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลว คุณอาจกำลังเหนื่อย เพราะวิ่งหนีตัวเองมานาน วันนี้ลองหยุด แล้วหันกลับมากอดตัวเองเบาๆ กอดแบบไม่ต้องมีคำพูด แค่ยอมรับว่า ฉันก็แค่ต้องการความเข้าใจ จากตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจ คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีก แม้จะไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เพราะคุณจะมีตัวเอง อยู่ในแบบที่มั่นคงที่สุด